สวัสดีครับ วันนี้บ้านสวนแม่วลีเกษตรฟาร์มนะครับ วันนี้ผมอยู่ที่บ้านห้วยใหม่นะครับตำบลมุตเกียรติอำเภอด่านขุนทด นะครับ จังหวัดนครราชสีมา นี่ครับเขียวชอุ่มหลังจากได้น้ำฝนสดชื่น คนทำเกษตรผสมผสานก็ดีใจนะครับ เช่นกันกับสวนของเรานะครับสวนที่บ้านห้วย ที่ได้รับน้ำฝนแล้วก็ มีความเขียวขึ้นมามะม่วงก็หลังจากที่ หมด ลูกไปแล้วนะครับให้ผลผลิตหมดแล้ว บางส่วนก็ยังเหลือนะครับนู่นครับยังเต็มต้นอยู่เลยครับ เดี๋ยวไปดูใกล้ๆ อันนี้เป็นชุดสองนะครับมะม่วงเนี่ย เป็นมะม่วงเบานะครับก็ยังจะได้ทานอยู่นะครับ นี่ครับยังดกเต็มต้นอยู่มะม่วงเบา นี่เปรี้ยวจี๊ดเลยแหละครับมะม่วงนี้ครับนี่ครับอะไรอาจจะมืดนะครับ พอย้อนแสงหน่อยนะครับ ยังดกอยู่เต็มต้นเลยนะครับ แล้วก็บางส่วนก็หมดไปแล้วชุดแรกน้อยนงน้อยนานะครับนี่คือสวนของ คุณตาสวัสดิ์ที่แบ่งให้ลูกๆนะครับก็ได้กินได้ เก็บ นะครับแล้วก็แบ่งปันนะครับ นี่ครับโซนของสวน นวนแล้วก็นี่ก็สวนของยายต้อยตาตุ๋ยนะครับ ก็เขียวครับสมบูรณ์ดี หลังจากที่ฝนมาดีมากปีนี้นะครับ ปลูกอะไรก็ช่วงนี้ก็เขียวไปหมดหญ้าก็เริ่มขึ้นนะครับนี่ นะครับ ก็ดีครับสำหรับ คนที่ทำเกษตรแบบผสมผสานนี่ครับ เช่นเดิมครับ อีนูนครับรัดยอดสวยมากแต่ปีนี้ สรุปคือ ไม่ติดลูกนะครับ เก็บไปลองกินแล้วครับยอดอร่อย ลูกไม่ติด มะม่วงฟักทองครับเริ่ม ติดดอกแล้ว นี่ครับ ฟักทอง ติดดอกแต่นี่ครับดอกฟักทองเริ่มติดเริ่มจะติดลูกแล้วนะครับ ก็ เดี๋ยวต้องมาผสมนะครับเดี๋ยวแม่ต้อยก็คงต้องมาผสมดอกฟักทอง นี่ครับถ้างั้นไม่ติดนะครับเดี๋ยวร่วงหมด กล้วย ก็สวยครับเล็บมือนาง แตกกอดีครับนี่ครับ แจ่มเลย นู่นครับทางนู้น นี่น่าจะเป็นแฟงนะครับไม่งั้นก็น้ำเต้า เนาะนี่ฮะ ผมก็เดินผ่านมา ส่วน มะละไม่ต้องพูดถึงครับมะละขี้นก เลื้อย เต็มเดินเลยครับนี่ครับเต็มลานเลยยอด ส่วนมะม่วงหลังจากที่ได้ฝนนะครับก็ ผัดใบแตกยอดนะครับ หลังจากที่ ให้ผลผลิตผ่านไปแล้วนี่ครับโซนนู้น ฝนดีครับ แต่บ่อก็ยังไม่เอาน้ำเข้านะครับ นี่ครับ ยังน้ำยังเท่าเดิมนี่คือน้ำฝนนะครับ มะพร้าวริมบ่อเริ่มสวยขึ้นแล้วครับ ปีนี้หลังจากที่ปลูกมาได้บางส่วน ที่สูงๆนี่คือ2 ปีนะครับ ปีหน้าก็น่าจะใกล้ตกจั่นแล้วครับหนุนโซนนู้นด้วยครับหนุน2 ปีนู่นครับ ที่ปลูกใหม่ครับ เริ่มปลูกใหม่ ก็หวังไว้ว่าสวนจะสวยงามแล้วก็ จะได้ ความสวยของสวนนี่แหละครับ นี่ครับดูกระเจี๊ยบงอกเองครับนี่ เจี๊ยบหรือ ถั่วลื่นนะครับนี่ครับงอกเองแล้วก็เริ่มติดผลแล้วครับ นี่ครับ มาสวนก็สามารถเก็บไป ทานได้นะครับ ก็ปลูกทุกอย่างแหละครับ เป็นสวนผสมผสานที่ผม แนะนำพ่อแม่ไว้ว่าควรทำอย่างนี้นี่ครับอกล่องครับนี่ลูกนี้เหลือ มะม่วงปลายฤดูนะครับ จะมีความอร่อยนะครับเนี่ยครับ นี่เป็นมะม่วงปลายฤดูเหลืออยู่หนึ่งลูกเดี๋ยวไว้นี่ก่อน แต่นู่นนะครับโอ้โห มะระขี้นกครับ เยอะเลย เดี๋ยวผมจะต้องหาหน่อยละเอา ลูกไป แกงนะครับ แกงเปิดก็อร่อยนะครับนี่ครับ ลูกมีทั้งสุกทั้ง ยังไม่สุกโอ้เหลืออยู่ครับลูกมันครับนี่ครับ เอาไปแกงเปิดใส่หน่อไม้ใส่เห็ดนะครับ ยอด มะระนี่ กินกับ ก้อยขมนะครับ แซ่บหลายเลย นี่ฮะต้นนี้ก็เป็น เล็บมือนางนะครับ อีกต้นหนึ่งนำเสนอก็พื้นที่นี้นะครับ พื้นที่เล็กๆของสวนผมนี่แหละครับ แต่ก็อยากมีบ่อไว้ เพื่อให้มีน้ำหล่อเลี้ยงช่วงฤดูแล้ง นะครับ แต่ปีนี้ฟ้าดีฝนดีครับ ตั้งแต่ต้นปีเลยนะครับนี่มะม่วงก็ยังเหลือนะครับ ยังหลงเหลืออยู่ นี่อันนี้เป็นเขียวเสวยครับ ส่วนผลไม้ต่อไปก็จะเป็น น้อยหน่าครับ ที่เริ่มติดดอกแล้ว แต่กล้วยก็จะมี ออกเรื่อยๆนะครับ อันนี้เป็นกล้วย หอมทองครับ นี่หอมทอง พันธุ์นี้มาจากบ้านนนิดยายตุ้มครับ เริ่มตกเครือแล้วครับ นี่ครับหอมทอง นู่น อย่างที่ผมบอกแหละครับ ฝนดีครับ แต่นี่ครับ ถ้าใครดูคลิปก่อนๆหน้านี้ของผมนะครับ ช่วงตรงนี้นะครับ จะไม่เป็นที่ว่างนะครับ จะมีต้นมะม่วง ต้นมะละกอ แล้วก็ น้อยนานะครับ รวมถึงมะพร้าวนะครับ ที่ งามมากเลยนะครับ ถ้าดูคลิปก่อนหน้านี้นะครับ ก่อนๆของผม ซึ่งมันไปได้ยังไงครับ ได้ยินเสียงไหมครับ นี่ครับที่ผมบอกว่า ฝนดี ก็ดีเกินนะครับ ดีจน เกิดปัญหาให้กับ คนทำเกษตรนะครับ แล้วถ้ามาเจอลักษณะนี้นะครับ ก็รู้สึกท้อนะครับ ซึ่งที่เราก็มีเล็กน้อยนะครับ เจอปัญหานี้นี่ครับ เดี๋ยวมาดูมะเขือครับ นี่แม่เริ่มปลูกนะครับ ก็เริ่มสวยแล้ว นี่มะเขือก็เริ่มติดดอกแล้วครับ แล้วโซนนี้ครับ เป็นอะไรที่มาแล้วมะละนะครับ ตัวนี้จะเยอะมาก เห็นนั่นไหมครับ เห็นน้ำไหลไหมครับ นี่ครับคือ ฝนดีครับ ฝนดีมันทำให้กินที่ นะครับ นี่ ดูครับความเสียหายนะครับ นี่ครับ นี่คือเกิดจากภัยธรรมชาตินะครับ เราก็ ต้องยอมรับนะครับ ลำไยผมนะครับ ลำไยที่คิดว่า จะมีในสวนสักต้นสองต้น จะอยู่รอดหรือเปล่าครับดูครับ อยู่ริมแล้ว แล้วก็ ตอนนี้ลำไย แต่ก็ยังสวยงามนะครับ เพราะว่าเขาโดนธรรมชาติทำร้ายนะครับ เขาก็ต้องอยู่ได้นะครับ เราไม่ได้ไปทำร้ายเขาเนี่ย เขาจะ อยู่ได้ด้วยเพราะว่าเขาโดนธรรมชาตินะครับ ดูกล้วยครับ ทางนู้นกำลังสวยเลยครับผมยังไม่ นี่นะครับ แต่สิ่งที่โดนธรรมชาติดูดลงไปแล้วนี่ครับ น้อยนามะพร้าวครับมะพร้าวนี่ ถ้ามองไปนี่ก็มะพร้าวนี่2 ปีกว่านะครับ เตรียมที่จะ ใกล้ที่จะติดจั่นแล้วปีหน้าก็น่าจะเห็นจั่นแล้วครับ นี่ครับ อีกจุดหนึ่งครับ นี่ก็มะพร้าว น้อยนาครับเขาอยู่ใกล้กันนะครับ นี่ครับ แล้วก็จะกินเข้าไปอีกนะครับ เพราะว่าช่วงนี้ฝนที่นี่ที่ด่านขุนทดนะครับ ช่วง ต้นเดือนแล้วก็กลางเดือนที่ผ่านมานี่นะครับ ฝนดีจริงๆครับ น้ำเต็มสปริงเวย์ นะครับ ทาง ลำเชียงไกรตอนบน ก็ต้องปล่อยลงมานะครับ ปล่อยลงมาน้ำก็มาแล้วเกิด ข้อผิดพลาดครับ จุดนี้เป็นจุดที่น้ำมันหมุนครับ มันเลยหักครับ ถ้าใครดูคลิปก่อนหน้านี้นะครับ ที่ผมมาสวนผมที่บ้านห้วยนี่นะครับ มีการมาปิดแล้วนะครับ แต่ปิดแล้วเอาไม่อยู่ครับ พอดีน้ำมาเยอะ น้ำก็ ล้นเหมือนเดิมครับ ล้นจนจุดที่ปิดเพราะว่ายังปิดไม่สูงนะครับ ก็ทำให้เกิดการกัดเซาะนะครับ ดินยังไม่แข็งตัวดี หักเหมือนเดิมครับ ช่องเดิม กว้างกว่าเดิมครับตอนนี้ และลึกมากครับนี่ครับ เป็นร่องครับ ที่ของ อาข้างๆก็ได้รับความเสียหายเยอะครับ เพราะว่าดินก็หายหมดเลย นะครับ ส่วนนี้ก็เขาก็คิดจะทำโคกหนองนาโมเดลเหมือนกันนะครับ โครงการ นี่ครับก็เจอภัยธรรมชาติเข้าไป นี่ครับ นี่ครับคือความที่ว่า ธรรมชาตินะครับ สิ่งที่เขาให้มาเยอะเขาก็ มันก็มีผลกระทบเหมือนกันนะครับ นี่ครับ กะเพราก็จะไปแล้วครับ ผมก็มาเก็บประจำนะครับ ผัดกะเพรา นี่ครับ แล้วหายไปเยอะเลยครับโซนนี้ดิน เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ ผมก็คงข้ามไปฝั่งนู้นไม่ได้ เพราะว่ามันเป็นคลองไปเลยครับ เดี๋ยวไปดูโซนนู้นกัน ฝ่าดงกล้วยไปครับ นี่ครับ เป็นคลองไปยันนู่นเลยครับ อีกฝั่งครับ คือเดิมทีตรงนี้เป็นทุ่งนาทั้งหมดนะครับ ก็ อาก็ปรับปรุงพื้นที่ตรงนี้ให้เป็นโครงการ คล้ายๆกับโคกหนองนาโมเดลแล้วครับ ที่ผมก็ได้ยินมาลักษณะอย่างนั้น ก็มีการปลูกนี่ครับ ปลูกพืชผสมผสาน แต่ทีนี้พอเจอ ภัยธรรมชาติลักษณะนี้ครับอยู่ๆมันหักครับ หักแล้วพื้นที่แถวนี้มันเป็นนาเก่ามันก็เป็นดินทรายนะครับ มันก็กวาดไปเลยครับนี่ครับ แยกทางเลยครับ ไม่ไปทางปกติแล้วครับ นี่ ลงไปนี่เลยครับ คือด้านล่างนะครับ ด้านล่างก็จะเป็น ห้วยนะครับ ห้วยกักเก็บน้ำเช่นกันนะครับ เบื้องต้นก่อนหน้านี้สมัยเด็ก ๆนะครับ ก็จะเรียกว่า หางชับช้างนะครับ ตรงนั้นห้วยหางชับช้าง ก็มีการขุดลอกเช่นกันครับ ขุดลอกใหม่ น้ำจะไหลมาจาก หนองกระจะหรือฝายหนองกระจะด้านบนนะครับ ตอนบนทางนู้นครับ ต้นตาลนู้นนะครับ ลงห้วยลำนั้นนะครับ ห้วยมันจะแยกกันมานะครับ ตอนนี้ ใช้ทางลัดเลยครับ ตัดจากนี่ไปนี่ครับ ไปลงครับ ระยะทางจากนี่จากจุดที่หักแล้วก็ไปหักลงฝั่งนู้นนะครับ ก็น่าจะประมาณ 500 เมตรนะครับ กลายเป็นลำคลองไปเลยครับดูครับโอ้โห พูดถึงสวยไหมก็สวยนะครับ ตอนนี้ <laughs> ถ้าสามารถมาล่องแก่งได้นะครับ เอา อีโปงกระติกนะครับ มาลอยน้ำล่องแก่งทะลุลงไปนู่นเลยครับ ไปคลองไปนู่นนะครับ ซึ่งเนี่ยครับ ดินหายหมดนะครับ แล้ว ตรงนี้ก็คือภัยธรรมชาติที่เห็นได้ชัดเลยครับ ดูครับ การกัดเซาะ จุดนี้มันโค้งนะครับ มันก็กัดเซาะได้ แต่โซนนี้มันไม่โค้งนะครับ เขาก็ไปตามที่เขาไปได้ง่ายแหละครับ ดูครับ ความเสียหาย ผมก็เพิ่งได้กลับมานะครับ มาดู ตอนนั้นก็ปิดแล้วก็เราก็ดีใจนะครับ ว่า โอ้ คงไม่เกิด ขึ้นอีกแล้วนะครับ แต่เผอิญฝนดีน้ำดีครับ ปีนี้ ได้ เต็มๆเลยครับ คลองเพิ่มอีกหนึ่งสาย ตอนนี้ฝนไม่ตกแล้วครับ สัปดาห์นี้ เมื่อวานก็ครึมๆอยู่ นะครับ วันนี้แดดจ้าเลยครับ น้ำลดนะครับ นี่ ดูครับ ผมก็เห็นแต่ ภัยพิบัติทางที่ต่างๆนะครับ ที่บ้านที่สวนก็ได้รับผลกระทบเหมือนกันก็นี่แหละครับ ก็เป็นกำลังใจให้กับ ทุกคนนะครับที่ ได้รับผลกระทบจาก ธรรมชาตินะครับเราก็ต้องยอมรับมันนะครับว่าธรรมชาติสิ่งที่เขาให้เขาก็ให้ สิ่งที่เขา เอาคืนก็เราก็ต้องทำใจนะครับนี่ครับน้อยหน่าผม สวยๆเลยครับมาดูน้อยหน่าต่อครับ ปีนี้ที่บ้านห้วยนะครับน้อยหน่า ติดลูกดีครับ นี่ครับ ปลูกไม่ต้องเยอะครับแต่ก็มีกินนะครับ มีแบ่งปันนะครับ นี่ พันธุ์บ้านๆพันธุ์นี่ครับ น้อยหน่าอย่ามองข้ามนะครับผลไม้ที่ มีราคาเช่นกันนะครับ ติดลูกทั้งปีนี้ก็ ขายได้ทั้งปีเช่นกันนะครับ ออกไม่เยอะนี่ก็โลละ40โลละ60เหมือนกันนะครับ นี่ผมพาชม แล้วก็ กึ่ง เสียความแบบก็เสียใจนิดนึงนะครับที่ ผลผลิตบางส่วน ที่ปลูกไว้ใช้เวลาปลูกนะครับ ก็สูญเสียไป เยอะเหมือนกันนะครับ ตอนนี้ขนุนนะครับขนุนยังไม่ติดลูกเดี๋ยวต้องแต่งกิ่งครับขนุน อันนี้เดี๋ยวต้องเอามะพร้าวปลูกรอบในให้เยอะขึ้นนะครับ เพราะว่า มะพร้าวเป็นพืชเศรษฐกิจที่ไม่ควรมองข้ามเช่นกันนะครับตอนนี้ ปลูกไว้เยอะ มีน้ำนะครับก็ ดูแลได้นะครับ ครับ ก็ คิดว่านะครับ น้ำคงจะลดแล้วก็ ฝนคงจะพักก่อนนะครับ ให้ทาง ได้แก้ไขนะครับ นี่นะครับ ปัญหา ไหลแรงมากครับเดี๋ยวผมพาไปดูครับ นี่ครับ ก็ นี่ครับน้อยหน่านะครับสองต้นนั้นก็สามต้นเลยนะครับตรงนั้นอยู่ประมาณ 3-4 ต้น น้อยหน่าถ้าจำไม่ผิดนะครับ เพราะว่าต้องย้อนไปดูคลิปเก่าผมนะครับผมถ่ายไว้ตลอด ทำเกษตรของผม แต่มะพร้าวยังทรงดีอยู่นะครับนี่ถ้า ปิดทันหรือว่ามีดินมาเสริมนะครับ ก็คงจะไม่ตายครับมะพร้าวเพราะว่าทรงเขายังดีอยู่ ยังเลยบอกพ่อแม่ว่าเอาไว้ก่อน <laughs> ปล่อยไว้อย่างนี้แหละ นะครับ นี่ ถ้าดูท่าไม่ค่อยดีก็ ต้องตัดหัวมา จิ้มน้ำพริกแล้วครับ มะพร้าวโดนไป2ต้นแล้วปลูก ตรงนี้ปลูกห่างอยู่หรือยังไงนี่ครับ1ต้น2ต้นน่าจะประมาณ2ต้นครับมะพร้าวตรงนี้ และที่เห็นนี่แหละครับ แต่ดินทรุดลงมาเยอะครับ นี่ครับ เพราะว่าน้ำมันตีวนครับดูครับนี่ กัดเซาะครับ หนักเลย นี่ครับเสียงนี่ครับ ไม่ไปแล้วทางนู้น นะครับ นี่เลี้ยวนี้เลยดีกว่า นี่ครับ มาแล้วนี่ น้ำแดงฉานเลยนะครับน้ำมาจากน้ำฝนนะครับนี่ครับ มาจากโคกข้างบน เปิดหาปลาได้นะครับมาหว่านแหได้ครับฟรีครับช่วงนี้รู้สึกจะไม่หวงแล้วนะครับ หว่านแหได้ นี่ครับดูครับดูการความกัดเซาะของเขาครับนู่น นู่นครับ นี่น้ำลดน้อยลงแล้วนะครับก็ขอท่านประมาณนี้ ถ้าน้ำประมาณนี้นะครับ ก็จะไม่กระทบต่อฝั่ง ทางด้านสวนผม นะครับ ดูแล้วก็คงจะแค่นี้แต่ถ้าน้ำเพิ่มอีกเมื่อไหร่นะครับ หนักเลยครับ กัดกินไปอีกแน่ นี่แหละครับก็ฝากทุกคนไว้นะครับว่า การเกษตรนะครับบางทีมันก็ มีผลกระทบเช่นกันนะครับธรรมชาติฝนดีฟ้าดี เกินจนเกินไปนะครับ ธรรมชาติก็แกล้งเรา ปีไหนที่แล้ง ก็แล้ง จนต้นไม้ตายเช่นกันนะครับ ปีไหนที่อุดมสมบูรณ์นี่แหละครับผลกระทบก็จะเกิด เป็นบางจุดนะครับที่ได้รับความเสียหายสู้ๆครับ คนที่ได้รับผลกระทบเช่นกันกับสวนของผมนะครับ สู้ๆเหมือนเช่นลำไยต้นนั้นครับ ที่เขายังสู้อยู่นะครับแล้วก็ อีกหลายๆต้นกะเพรา แม้แต่มะพร้าวน้อยหน่าที่อยู่ในน้ำนะครับเขาก็ยังสู้นะครับ เขายังชูใบชูก้านมารับแสงแดด เพื่อปรุงอาหารเพื่อความอยู่รอดของเขาต่อ นี่นะครับ ดูครับนี่เพื่อนเขาครับ โอเควันนี้ก็เก็บมาฝากในการมาเยี่ยมชมสวนของ บ้านสวนแม่วลีเกษตรฟาร์มที่บ้านห้วยนะครับ ก็เป็นตาตุ๋ยยายต้อยครับดูแลครับ วันนี้ผมก็มาเยี่ยมชมครับ นี่ครับ รุ่นนี้แหละครับที่อยู่ในคูน้ำ สวัสดีทุกท่านและขอบคุณนะครับสวัสดีครับ